แฟนกับรถชอบอะไรมากกว่ากันตอบไม่ถูกนะมึงถ้าตอบไม่ถูกระวังนะ
หนูไม่ค่อยชอบแฟนเลยพี่
โอ้ชื่อโชคนะครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อกุ๊กไก่จาก DOWNTOWN นะครับจากสายบางนาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ เป็นแฟนของเขาค่ะ
ชื่อบางรองครับมาจากคลองสองครับผม
ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะอาค่ะ
สวัสดีครับชื่อเบลครับ
สวัสดีค่ะเจียนะคะ
สวัสดีครับผมมอสจันมิโอนะครับผม
ชื่อหนุ้ยค่ะ อยู่สายบางนา
ชื่อแอร์ครับ DOWNTOWN สายบางนาครับผม
ก็รู้สึกว่าก็จะชอบแฟนก่อนค่ะ แต่ว่าเขาชอบรถก็ชอบไปด้วยกันเลยค่ะ
ชอบรถค่ะ หนูไม่ค่อยชอบแฟนเลยพี่
ก็ชอบแฟนแล้วครับผม
อ๋อต้องแฟนนะครับตอนนี้
แฟนกับรถชอบอะไรมากกว่ากันตอบไม่ถูกนะมึงถ้าตอบไม่ถูกระวังนะ
แฟนกับรถใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าผมชอบรถแต่รถที่ต้องมีแฟนไปด้วยก็คือชอบครึ่งหนึ่งพี่ก็คือชอบรถด้วยชอบแฟนด้วย แต่ถ้าเอ็นไปฝั่งไหนเราก็ต้องตอบกันตรงๆนะว่าแบบ ชอบรถครับ แต่ชอบแฟนครับผม
3 ปีแล้วครับ
9 ปีค่ะ
กำลังจะเข้าปีที่สองปีที่สอง
ก็10 กว่าปีแล้วครับคบกันมา10 กว่าปีเพิ่งจะท้องคนแรก
12 ปีค่ะ
จะเข้าปีที่ 9 แล้วค่ะ
ใช่ครับเข้าปีที่ 9 แล้วครับ
ชอบก่อนหน้าก็ชอบก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าก็มันเหมือนมันไปกันได้ก็เลยคบกัน
เอาจริง ๆ ตอนคบกันแรกๆมันก็ไม่ชอบมอเตอร์ไซค์เหมือนกันพี่ มันก็เพิ่งจะมาชอบไม่นานนี่เองค่ะ เราก็เลยต้องชอบไปกับมันด้วย
จริงอ่ะไม่ได้รู้ตัวว่าชอบคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าหนูชอบเขาการได้ขี่มอเตอร์ไซค์เงี้ยเป็นผลพวงแบบผลพลอยได้
รู้ตั้งแต่ตอนที่เขาออกมอเตอร์ไซค์แล้วค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่เห็นหน้าเขาเลยค่ะ
ไม่มีมอไซค์อ่ะ
ก็รู้ตัวตอนที่จีบเขาใหม่ๆค่ะ
ธรรมดาผมมันแบดอยู่แล้ว